ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ด้วยพิซซ่าสุดพรีเมียม จากต้นตำรับอิตาเลียนแท้ๆ ขอเชิญสัมผัสกับสุดยอดพิซซ่า ที่เราคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีจากต่างประเทศ ผ่านการรังสรรค์อย่างพิถีพิถัน จนได้เมนูพิซซ่าต้นตำรับมาให้คุณได้อิ่มอร่อยกันถึงบ้าน โทรมาที่ 1227 1227 เลยนะคะ 1227 ขอมอบของขวัญปีใหม่สำหรับลูกค้าทุกท่าน เพียงสั่งอาหารกับสกูซี่พิซซ่าครบ 500 บาท เราให้เพิ่มไปเลย กับเมนูทานเล่น มีให้เลือกทั้ง cheesy ham bread cheesy lobster bread cheesy clam bread และ patata truffle oil soup ยังไม่พอ ยิ่งคุณสั่งมาก เรายิ่งให้คุณมากขึ้น มีให้เลือกมากมายทั้งโลเนียนสลัด antipasto misto สปาเกตตี้คาโบนาร่า สปาเกตตี้เอบิโก and spinach พิซซ่า Hawaiian พิซซ่าไส้กรอกอิตาเลียน และพิซซ่าออร์โฟแฮม ให้คุณมากขนาดนี้ มีแค่เราสกูซี่ที่เดียวเท่านั้น รสชาติอิตาเลียนแท้ๆ กำลังรอคุณอยู่ที่สกูซี่พิซซ่า 1227 1227 โทรเลย 1227 1227